สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูน้ำพริกแบบบ้านๆนั่นก็คือเมนูน้ำพริกแจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งสูตรนี้ก็จะมีความนัวๆนะคะ ทุกคนกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็เข้ากันแน่นอน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งสด หอมแดง กระเทียม พริกสดค่ะ น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้า มะนาว นำกุ้งมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้ก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้แม่ลุงก็ได้นำกุ้งไปแกะเปลือกเอาเส้นดำออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งใช้เยอะแค่ไหนก็ได้นะ อันนี้เป็นกุ้งตัวเล็กนะทุกคนแม่ลุงใช้ประมาณ 20 ตัว ต้มน้ำให้เดือดจัดแล้วก็นำกุ้งลงไปลวกให้สุก ลวกกุ้งให้สุกดีเลยนะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปเอาพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่ว หอมแดงประมาณ 6 หัวนะคะ กระเทียมจีน 8 กลีบ ตำแจ่วก็จะเน้นพริกเยอะหน่อยนะคะ พริกแม่ลุงใช้ประมาณ 40-45 เม็ด อันนี้ผสมกันนะ ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงผสมกับพริกขี้หนู ที่บ้านใครมีพริกสดอะไรก็ให้ใช้เป็นตัวนั้นได้เลย คั่วทุกอย่างให้ออกไปทางสุกไหม้เลยนะคะ กลิ่นแจ่วจะได้หอมๆ เมื่อวานแม่ลุงซื้อกุ้งมายำนะคะ ทุกคนแล้วก็เหลือวันนี้ก็เลยนึกอยากจะกินแจ่วกุ้งขึ้นมา ก็เลยทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรลาวๆออกนัวปลาร้าหน่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียว ตุ้ยหรือว่าคุยคำใหญ่ๆนี่บอกเลยว่าสุดยอด พริกสุกประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอคั่วพริกได้สุกหอมดีแล้วเราก็จะนำมาตำ ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอพริกหอมแดงกระเทียมละเอียดดีแล้วใส่กุ้งที่เราลวกไว้ลงไป ตำกุ้งให้ละเอียดดีเลยนะคะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ ถ้ารู้สึกว่าข้นจนเกินไปสามารถเติมน้ำอุ่นได้นะทุกคน พอดีแม่ลุงต้องการให้น้ำพริกตำออกมาแล้วข้นๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำอุ่น จากนี้ชิมรสชาติได้ตามชอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูแจ่วกุ้งหรือว่าน้ำพริกกุ้ง เป็นเมนูตำแจ่วแบบบ้านๆนะคะ มีรสชาตินี่เข้มข้นแล้วก็นัวหลาย กินกับข้าวเหนียวหรือคลุกข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันมากๆ ทานแกล้มกับไข่ต้ม ผักสด ผักนึ่ง ผักต้มนะคะ ยิ่งฟินสุดๆ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>